อันนี้ต้องโอ้มันเดี๋ยวจะหาว่าสอนนะแต่ว่านั่นแหละไม่กล้าไม่บังอาจแล้วกันนะในฐานะที่ว่านับถืออาจารย์แล้วก็มันก็ต้องระวังให้มันอยู่ในที่ทางที่มันเหมาะ
ต้องขอบคุณคุณแพรรี่ที่ชี้โทษชี้ภัยแก่เราในฐานะของเราเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เราก็ต้องไม่มีตัวตน เราก็ต้องพยายามวางแล้วก็ฟัง
ในประเด็นที่ไปไลฟ์เหมือนกันน่ะ ในประเด็นที่เขาไปไลฟ์กันอะไรกันเสียเงินอะไรนู่นนี่นั่นน่ะดิฉันไม่มีปัญหากับอาจารย์เลยนะ ดิฉันไม่มีปัญหากับอาจารย์เลยที่อาจารย์จะไปขึ้นไลฟ์กับใครอะไรยังไงเพราะเข้าใจว่ามันเป็นสิทธิ์ทำได้เขาเชิญอาจารย์ไปอาจารย์ก็รับและอาจารย์ก็ขายของก็เป็นสัมมาอาชีวะไม่ว่าอะไรแต่ในมุมหนึ่งในความคาดหวังฉันก็รู้ ในนี้ในความคิดของดิฉันเองนะในมุมหนึ่งดิฉันก็แอบหวังลึกๆว่า ดิฉันอยากเห็นมุมอาจารย์เบียร์ที่เตือนคนสอนธรรมอ่ะเราก็อยากเห็นมุมอาจารย์เบียร์แบบดึงสติคนเหมือนกันนะ